ค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนล ค่ะ
มันคือยังไง
เอาลูกหมูตัดแต่งเอาไว้แล้วนะตัดแต่งแล้วเพราะเทพื้นได้ระดับแล้วตัดมันกรอบเฮ้ย
บ่เดี๋ยวเฮ้ย
ล่างห้องน้ำ
ต้นน้ำทิม
ก็ล่างห้องน้ำน้ำตรงไหน
ก็ถ้าบ้านเรียกเอง
ตอนนี้พ่อเนี่ย
ท่อน้ำทิ้ง
เอารถเด้อ
เอาท่อไม่ต้องใหญ่มากเดี๋ยวมันจะขึ้นได้
อนุวัฒน์
นี่นี่ตรงนี้เลยรถผมอยู่นี่รถผมอยู่นี่ อยู่นี่
ยิน
โอ้รถอยู่นี่รถอยู่นี่ใส่รถ
นิ้วนึงก็นี่ได้ดู
น้ำทิ้งน่ะนี่เอาคำกบ
มันหน่อย
ก็ต้องสต็อปก่อนแล้วก็บอกเขาให้
ก็มา
อ้าววางไปเลย
แมนเขาก็เดินสามทางเดี๋ยวนี้ก็ไปคลองว่ามัน
นี่อยู่นี่
เราบ่ได้มาถ่ายรูปกัน
ใส่รถเลย
เราจัดนม
อะไรใช่ไหมถ่ายรูป
เขากำลังจับนม
โอ้
จับนมใส่ถุง
เออ
นี่ละที่เจ้าว่า
คือน้มเปรี้ยวว่าน้มเปรี้ยวแน่ปวดพ่อ
จำนมบ่โอ้
จับนมไม่เอ้เขาก็จับนมเจ้าที่เอาทอนตรงนี้ก็ได้นี่ให้มันสูงกว่าพูดก็ได้
ใหญ่ก็หัว
เป็นบ่ล่ะสองอันเลยให้มันอยู่ตรงนี้ก็ได้
มื่อนี้ที่เข้ามาหนาว
ดีดีมากเพราะมันสูงกว่าแทรกก็บ่เป็นอย่าง
มันเข้าแล้วป้า
มันเข้าแล้วเหรอ
มันเข้าแค่ตอนดึกๆ
บ่เป็นอย่าง
หนาวแค่ตอนดึก
อะไรอะไร
หน้าหนาว
อย่าโซเลกันบ่แล้วน้ำข่อยคือเก่าเด้อโซเลสองคนน่ะเด้อ
เอออันนี้สิว่างทออีกไหม
สตรอเบอรี่กับ
ขนาดนั้นเลย
สิบ่ให้ไปเกี่ยวกับทอชุดนั้นเลยครับ
ไอ้นมไอ้บอกไอ้นมอ่ะไอ้มนสั่งนมสตรอเบอรี่กับนมเปรี้ยวใช่ไหม
เจ้าเขียนใส่กระดาษมาเลยแล้วก็ซื้ออุปกรณ์มาเลย
เท่าไหร่คะ
ร้อยหนึ่งค่ะ
แล้ววางเลย
โอ้ยเมื่อกี้เอามา
วาง
ร้อยยี่สิบก็จ้างเรียก
ไทย
อ่ะ
นี่
เอามาร้อยหนึ่ง
ทอนี่
นี่แม่วันแฮนด์เลดบาทใส่ได้แล้วแมนจบเลยครับ
นมก็กินชมพู เสื้อบ้านก็ชมพู
ต้องมีพ่อพัก
นมชมพู
ถ้าครึ่งโหล
นี่เด็กครับ
ไปใช้
ไปเลยก็ไปใส่
นะคะ
นี่มาคลองเนี่ยเราจะทำคลอง
โลละร้อยเจ็ดสิบครึ่งโลก็
โอ้ย
แปดสิบห้าบาท
ใช่ค่ะ
หนึ่งนะครับ
ถ้าถ้าร้อยหนึ่งได้เจ็ด
สีเขียว
ลงข้ออะไร
เอาลงหมอนี่มันแน่นเลย
มันตู้เย็น
แต่มันบ่มัก
ไปแอปใช้น้ำแน่มากินบ่นมอ่ะ
อ้าวมันขึ้นไม่ได้กินบ่
ลุงพลเอ้ยลุง
บ่ได้ให้กินบ่นม
พี่ชัย
บ่จ้าบ่ได้เลี้ยงหลายมื้อหรอก
พอดิ
เอาแอปใช้
วางทอ
ว่างทอ
โอ้ยถ้าวางทอเดินทอลงทอทิ่มใช่พี่ม่วนถามกินอยู่บ่นมน่ะ
กินแล้วเมื่อคืนนี้
ลุงกินอีหยังกินบ่นม
ปลาร้าบองครับคือส่งไปคนต่างประเทศกินอยู่ครับ
มาเด้อแม่แม่น้องๆพี่ๆมาเอาคนละขวด
รถเตอร์ข้างหลัง
หาตลาดเป้
ตักไปยังเขาเจ้าตักมาเราไม่เคยกินนะ
โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็จบเท่านี้ขอบคุณค่ะ
ต้องเสบียงตามด้วยนะ
เข้าครับ
ครับเชิญค่ะเอาหยังกันยัง
เจ้าบองครับ
เอาเจ้าก็เล่าอยู่
โอ้ย
หมักเรา
ไงจะหน่อย
เขาบอกข้ามหนีข้ามอาหารแบบนี้ก็เล่าเนาะ
กับข้าวไทยแต่มาได้แต่เนี่ยแจ๊แต่นี่
คอยในจ้ำประแดก
ครับ
แล้วมาเกลืออ่อนแล้วแม่กินก่อน
ก็สี่สิบเส้นนะครับ
เราอาจจะทำเป็นนั่นน่ะแบบ
เป็นร่องร่องคอนกรีต
ร่องคอนกรีตอ่ะที่ข้างใน
โอ้ถ้าลุงเห็นร่องคอนกรีตร่องลุงซื้อร่องสำเร็จรูปมาเลยครับที่เป็นคอนกรีต
นั่นแหละอะไรก็เออาอะไรก็มีแต่เงินเนาะเจ้าเนาะ
โอ้ลุงเทกับซ้ำเก่าคือสำเร็จรูป
แล้วเข้าแบบเองไม่ได้บอ
สำเร็จถูกกว่าด้วยครับ
ทอสี่ทอไปร้านมาลงทอวีซีว่างยาวเลย
มันมันจะเป็นรางรางตัวยูครับรางตัวยูสำเร็จรูปแบบมันจะถูกกว่าปูนแท้งมาเทเอานะครับ ซื้อมาปุ๊บมาวางเป็นร่องเป็นร่องเป็นตัวยูแบบต่อรางน้ำไปเลยเนี่ย มันจะถูกกว่าลุงเอามาเทเองเพราะว่าเขาไม่ได้ใช้สเต็งแข็งไหมครับ แต่ว่ามันเป็นร่องที่นั่นได้
แล้วแตกบ่อยไหมแตกบ่อยสึกบ่อยไหมผมเห็นไอ้
แต่ว่าความคงทนมันจะไม่เหมือนที่เราเอาสเต็งอย่างดีมาเทถ้าเราเท
ไหนๆก็จะทำทำให้มันถาวรไปเลยเหมือนโบราณวัตถุ
ถ้าอย่างนั้นลุงก็
อยู่กับโบราณวัตถุเราก็ต้องเน้นอะไรที่มันแข็งแรง
ถ้าอย่างนั้นลุงก็เอา
ของโบราณ
ท่อมาลงดีกว่าครับดีกว่าเทท่อแรงอัด
วัสดุโบราณ
รถสิบล้อเหยียบได้ไม่แตก
วัสดุโบราณต้นไม้
ท่อแรงอัด
หมายถึงต้นไม้โน่นต้นไม้หน่อย
จะถูกกว่าที่ลุงไปนั่นหรือเปล่า กว่าที่ลุงจะเอาตีแบบนั่นเอา
บ่มาบ่จะน้องนะ
เอ้า
ร้อน โอ้เอานมแล้วยังไม่ได้กินข้าวแน่นอนเลยนะโอ้
สำเร็จรูป
เอาแล้วครับเอาแล้ว
อันนี้อันนี้ไม่ใช่นมเปรี้ยวอันนี้เป็นนมมีประโยชน์ต่อร่างกาย
ครับ
หนึ่งสองเอาสีอะไรเปิด
เราวิ่งแนวแนวท่อเลยครับห่างจากเสาไฟออกไป
เอาแล้วมันจะไม่ยัดไข่ได้ปะเนี่ย
เสร็จง่ายแล้วไม่
เองไม่ถึง
อันนี้ก็ได้
แต่ว่าหน้าบ้านผมไปดูดิเทศบาลมาทำก็สำเร็จที่บ้านก็มีปลาปิด
ใช่ครับนี่ก็มีวิธีเดียวครับ
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ
นี่นะคะเดี๋ยว
เราเยอะแยะนะแบบนี้แบบที่ลอม
อยากกินอะไร
บอกไอ้ม้วนถ้าถ้าลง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 แบบ
นี่นะคะเดี๋ยวเราจะไปที่ร่มนะคะ โอ้คนของเยอะเลยนะคะ ร้อน ป้าก็กำลังจะเดินทางกลับนะคะ หนูกินข้าวยังลูก นี่ของใคร
เกิดปากสบู่สุไอเปรอะของกลาง ตัวกลาง
ปวดหลัง
โอ้ ของบ้าน วี พี สิบเจ็ดนะ วี พี สิบเจ็ดเลยนะ
คันมา ร้อน
มันกระโดดน้ำที่สระก็มีอยู่
โอ้ย
โดดลงไปเลยมีใครว่าหรอก
ดีนะนุ
ไม่ต้องอวยพรเดี๋ยวผมกลับมาใหม่
โชคดีนะน้อง และอย่าลืมนะ มันไปช่วยน้ำท่วมต้องได้นั่งรถ
นั่งกระบะสิ
โน้ นั่งรถใหม่เด้อ เดี๋ยวซอยค่าน้ำมันอยู่หรอก
สำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ